ค่ะ สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะ จะดีจะมาสาธิตวิธีการทำคุกกี้ค่ะ ชื่อคุกกี้ไอศครีมค่ะ แล้วก็คุกกี้เนี่ยค่ะ จะเป็นคุกกี้ตัวนี้จะเป็นคุกกี้ที่ขึ้นรูปด้วยการปั้น มันจะมีหลายชนิดเลย มีคุกกี้ปั้น บีบกด ตัวนี้ปั้น ส่วนผสมข้างในอะค่ะ จะไม่เหมือนตัวอื่น ถ้าตัวอื่นเนี่ยเนื้อจะฟู แต่ถ้าปั้นเนี่ยค่ะ เนื้อจะฟูไม่เหมือนตัวอื่นเขา แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันค่ะว่าคุกกี้ปั้นของจาดีไอศครีมคุกกี้ตัวนี้ค่ะ จะมีส่วนผสมอะไรกันบ้างค่ะ ค่ะ เรามาดูส่วนผสมตัวแรกของเราเลยค่ะ จะมีแบ่งเป็น2ส่วนค่ะ ด้านนี้เป็นส่วนที่ทำเนื้อคุกกี้ค่ะ กับมีตรงนี้ที่เอาไว้แต่งหน้าคุกกี้ มาเริ่มที่ตัวเนื้อคุกกี้กันค่ะ มีอันนี้เป็นแป้งอเนกประสงค์ค่ะ มีเนยเค็มที่ละลายแล้วนะคะ เป็นอุณหภูมิห้องเลย แล้วก็มีอันนี้เป็นน้ำตาลค่ะ น้ำตาลละเอียด มีเป็นนมผงค่ะ ผงฟู กลิ่นวานิลา ไข่ไก่ อันนี้เราจะใช้เฉพาะไข่แดงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแยกกัน แล้วก็เป็นช็อกโกแลต M&M ค่ะ มาดูที่ส่วนนี้ ส่วนนี้เนี่ยค่ะ จะเป็นส่วนหน้าจะมีช็อกโกแลตค่ะ แล้วก็ด้านนี้ทั้งหมดเลยค่ะ จะเป็นน้ำตาลแต่งหน้าเค้กค่ะ สำหรับอัตราส่วนนะคะ เข้าไปติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะ FoodTravel.tv ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าขั้นตอนการทำไอศกรีมคุกกี้เราทำกันยังไงค่ะ ค่ะ เรามาดูขั้นตอนแรกที่เราจะทำกันนะคะ เราจะใช้เนยอุณหภูมิห้องค่ะ ตัวนี้คุกกี้เราจะใช้ ตีด้วยมือค่ะ ด้วยตะกร้อ นะคะ ถ้าเนยอุณหภูมิห้องละลายเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะง่ายมาก พร้อมกับน้ำตาลลงไปพร้อมกันเลยค่ะ คนแค่พอเข้ากันนะคะ ไม่มีน้ำตาลหลุดๆออกมา เรียบร้อยแล้วค่ะ เข้ากันแล้ว ส่วนผสมต่อไปเราจะใส่ไข่กับวานิลาค่ะ ไข่เป็นไข่แดงที่แยกไว้เรียบร้อยแล้ว ใส่ลงไปพร้อมกันทั้งฟองได้เลย แล้วก็ กลิ่นวานิลาค่ะ แล้วแต่ชอบเลยค่ะตัวนี้ ต้องอีกนิดนึงถึงจะครบ เรียบร้อย แล้วก็คนให้เข้ากัน เข้ากันแล้วค่ะ ส่วนผสมต่อไปเราจะใส่ส่วนผสมที่เป็นแป้งทั้งหมดค่ะ แล้วก็จะมีแป้งอเนกประสงค์ค่ะ เราจะมี นมผงแล้วก็ มีผงฟู ตัวนี้ร่อนเรียบร้อยแล้วค่ะ ร่อนหนึ่งรอบนะคะ ก็ลงไปครึ่งหนึ่ง นะ เพื่อความสะดวกตัวนี้เปลี่ยนเป็น ไม้พายยางดีกว่าจะได้โฟมัน แล้วก็อันนี้ครึ่งหนึ่งค่ะ เป็นนมผง แบ่งใส่2รอบอะค่ะ อย่างละครึ่ง จะได้ง่ายๆ ก็คน แค่พอเข้ากันนะคะคลุกด้วยตัวนี้ก็จะเสร็จแล้ว ก็คนอย่างนี้จนเข้ากันค่ะแล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าพอคนออกมาเข้ากันเรียบร้อยแล้วอะค่ะเนื้อของคุกกี้ออกมาจะเนื้อเป็นยังไงค่ะ ค่ะอันนี้ค่ะเป็นเนื้อคุกกี้ที่ออกมาเรียบร้อยแล้วล้างมือก่อนนะคะ เนี่ยค่ะออกมามันจะเป็นเนื้อคุกกี้ที่ปั้นได้มันจะ แฉะน้อยกว่าคุกกี้ตัวอื่นแล้วก็อันนี้ค่ะ M&M ของเราอันนี้ใช้ BB เอาค่ะก็คือ หยิบ M&M มาแล้วก็ปึ๊บหักครึ่งแค่นี้ค่ะเรียบร้อยแล้วอันนี้เอามาไม่ต้องหมดละค่ะเพราะว่าตรงนี้เดี๋ยวจะมาแต่งข้างหน้าด้วย มาประมาณครึ่งหนึ่ง แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ก็เรียบร้อย เนี่ยค่ะเข้ากันเรียบร้อยประมาณนี้แล้วแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าปั้นขึ้นรูปไอศครีมปั้นกันยังไงค่ะ ค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะจะเป็นขั้นตอนการปั้นขึ้นรูปคุกกี้ไอศครีมค่ะเพราะฉะนั้นขั้นตอนนี้ค่ะสำคัญมากเลยต้องล้างมือก่อนเพราะว่ามือเราจะสัมผัสอาหารโดยตรงค่ะแล้วก็ ถ้าเราชอบไซส์เล็กแล้วก็ปั้นก้อนเล็กก้อนโตได้แต่เราต้องการเลยค่ะ ก็หยิบขึ้นมาหนึ่งก้อน ปึ๊บหยิบขึ้นมาแต่ละก้อนให้มันได้เนื้อของ M&M เท่าๆกันนะคะออกมาก้อนหนึ่งอย่างนี้ปึ๊บแล้วก็จะมาขึ้นรูป ให้เป็นไอศครีมแล้วก็เราจะมีไม้ไอศครีมค่ะ ปึ๊บแล้วก็เสียบเข้าไป แล้วก็เอามาปั้นอย่างนี้ได้เลย ตัวข้างบนให้มันมนๆหน่อยค่ะ มนๆโค้งๆ นี่ มันไม่ต้องใหญ่มากค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวพออบปุ๊บออกมาเนี่ยมันจะพองฟูออกมาอีกนิดนึง เป็นอย่างนี้ก็เสียบไม้ให้ลึกๆหน่อย นะคะออกมาหน้าตาของคุกกี้ไอศครีมหน้าตาจะเป็นอย่างนี้แล้วก็เราสามารถแต่งได้ด้วย M&M ปึ๊บด้านหน้าด้านหลังได้หมดเลย นะคะแล้วก็เอาในนี้มาแต่งด้วยได้ค่ะ งั้นค่ะทำอย่างนี้จนครบไปเรื่อยๆ แล้วก็เข้าเตาอบ อุณหภูมิที่เข้าเตาอบค่ะอันนี้ ถ้าชิ้นหนาประมาณนี้ค่ะชิ้นจะหนากว่าชาวบ้านชาวช่องเขานิดนึงอันนี้180ได้ค่ะอุณหภูมิอยู่ที่180แล้วก็เวลาตัวนี้ค่ะ15นาทีก็พอค่ะเพราะว่า ตัวนี้ค่ะ ถ้าสมมติว่าอุณหภูมินานเกินไปเนี่ยค่ะ มันจะมีเรื่องสีของตัวนี้ด้วยค่ะ เดี๋ยวมันจะออกมาไม่ดี แล้วก็หลังจากถ้าสมมติว่าอุณหภูมิเนี่ยค่ะ กับอุณหภูมิเนี่ยมันจะเซ็ตคงที่อยู่แล้ว แต่เรื่องเวลาเราสามารถเช็คได้ค่ะว่าสีของเราเนี่ยต้องการสีเข้มขนาดไหน บางคนชอบคุกกี้ที่ค่อนข้างแก่ไฟนิดนึง ก็จะระยะนานขึ้นนิดนึง บางคนชอบแบบอ่อนๆ แค่สีอ่อนๆก็พอลองเช็คดูได้ เรื่องเวลานี่จะบวกได้บวกลบสัก3นาทีได้เหมือนกันค่ะ ก็จะดีจะทำตรงนี้ต่อให้เสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าหลังจากออกมาจากเตาอบหน้าตามันจะเป็นยังไงค่ะ ค่ะช่วงระหว่างที่เรารอคุกกี้ที่อยู่ในเตาอบนะคะ เราจะมาทำตัวช็อกโกแลตที่จะชุบลงไปกันค่ะ เราเริ่มจากเนี่ยค่ะ เราจะเป็น2ชั้นไว้ด้านล่างเป็นน้ำร้อนค่ะ แล้วก็ใส่ช็อกโกแลตเราหั่นนิดนึงก็ดีนะคะ มันจะได้ละลายง่าย แล้วก็ใส่ลงไปค่ะ ทิ้งเอาไว้จะละลายค่ะ คนนิดหน่อยได้เหมือนกันเนี่ยค่ะ ถ้าร้อนแล้วเนี่ยค่ะ มันจะละลายง่าย เนี่ยค่ะ รอให้มันละลายทั้งหมดเข้าด้วยกัน แล้วเดี๋ยวมาดูค่ะว่าทั้งหมดพอละลายออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงค่ะ ค่ะ ตอนนี้คุกกี้ของเราก็เรียบร้อยแล้วค่ะ คุกกี้ไอศกรีมของเรา ถึงเวลาออกจากเตาแล้วค่ะ ปึ๊บ เรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะ ออกมาจากเตา เราสามารถควบคุมได้ค่ะว่าต้องการให้สีมากแค่ไหนนะคะ จะดู แล้วก็สีก็ยังอยู่ครบเหมือนเดิม เราต้องรีบเอาขึ้นมาพักอยู่บนตะแกรงค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ค่ะต้องระวังนิดนึง เพราะว่าชิ้นมันจะโตแล้วก็มีไม้ด้วย เดี๋ยวมันจะหลุดเพราะว่าเนี่ยค่ะ ลองจับดูร้อนหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ มันยังจะนิ่มอยู่ไม่เป็นคุกกี้ ทิ้งสักแป๊บนึงอะค่ะ ก็จะเริ่มแข็งเป็นคุกกี้แล้ว ค่อนข้างร้อน เอามาพักบนตะแกรงค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้จนเย็นค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาแต่งหน้าให้เป็นไอศครีมกันแบบเก๋ๆเลย นี่ค่ะ มีตัวหนึ่งด้วย หมีโคล่าค่ะ ถ้าอยากจะปั้นเป็นรูปตัวอื่นได้เลยนะคะ ปั้นได้หมดเลย แต่ว่าวันนี้ปั้นเป็นไอศครีม ถ้าอยากจะให้จาดีปั้นเป็นตัวไหน บอกได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเสร็จออกมาแล้วเราจะมาชุบอะไรกันยังไงค่ะ ค่ะ ตอนนี้ค่ะ คุกกี้ที่เราพักเอาไว้ตอนนี้เย็นเรียบร้อยแล้วค่ะ เราสามารถมาจุ่มช็อกโกแลตได้แล้ว แล้วก็เอาช็อกโกแลตมาค่ะ แล้วก็จุ่มลงไปเลย ทำแบบไหนก็ได้นะคะ จะจุ่มเป็นครึ่งไม้ เดี๋ยวจะจุ่มครึ่งไม้ให้ดูก่อนจะได้เห็นเนื้อของ คุกกี้ ให้มันสะเด็ดสะเด็ดหน่อย <coughs> โทษทีค่ะ แล้วก็วางไว้บนตะแกรงค่ะ มันจะได้ถ้าหยอดลงไป หรือว่าเราจะจุ่มเต็มไม้เลย เดี๋ยวจะดีจุ่มเต็มไม้ให้ดู ปึ๊บ ต้องตะแคงหน่อย ปึ๊บ ถ้าจุ่มเต็มไม้เนี่ยจะเหมือนมากเลยค่ะ จะเหมือนไอศครีมเลย เนี่ยค่ะ ก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะแต่งหน้าให้ดูค่ะ ใครชอบสไตล์ไหนก็ทำได้ค่ะ จะแต่งเป็น อย่างนี้ก็ได้ ปึ๊บ หรือว่าจะเป็น M&M ด้วย ปึ๊บ หรือว่าจะเป็นน้ำตาลสีๆค่ะ อย่างนี้ก็ได้ โรยๆลงไป แล้วก็เป็นหัวใจก็ได้ แล้วแต่เลยค่ะ ที่บ้านใครมีเป็นอะไร ไม่ว่าจะเป็นเกล็ดเม็ดๆนี่คู่กับ ใจ เนี่ยค่ะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลย จนหมดค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าหลังจากอันนี้เสร็จแล้วเราจะมาแต่งจานกันยังไงค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้หลังจากที่จุ่มช็อกโกแลตเรียบร้อยแล้วอะค่ะ ตอนนี้ช็อกโกแลตเราแข็งแล้ว เราก็มาขั้นตอนการเอาช็อกโกแลตออกจากตะแกรงค่ะ มันจะติดตะแกรงนิดนึงอะค่ะ ต้องเอามือดันที่ด้านล่าง แล้วก็ค่อยๆประคองขึ้นมาค่ะ ปึ๊บ ออกแรงนิดนึงนะคะ อย่าตกใจ ปึ๊บ นี่ค่ะ กลึกแบบว่าโอเค แล้วด้านล่างก็จะเป็นรอยตะแกรงอย่างเงี้ยค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ก็แกะแกะป๊อกๆไปให้หมดเลย อันนี้ออกไหม ปึ๊บ อันนี้ออกแล้ว นะคะ ก็จะป๊อกๆออกไปทุกอัน อันนี้ออกง่าย เรียบร้อยแล้ว นี่อีกมุมนึง เนี่ยค่ะ ออกมาก็จะเป็นรอยตะแกรงนิดหน่อย ข้างหน้าก็จะเป็นอย่างนี้แล้ว เดี๋ยวเรามาจัดจานกันนะคะ จัดจาน ที่เราใช้อันนี้ ว้าว หัวใจสุดๆ แล้วก็อันที่เป็นครึ่งครึ่ง อันนี้หรืออันนี้ดี เอาอันนี้ก่อน ไว้ตรงนี้ M&M แล้วก็อันครึ่งครึ่งอันนี้ดีกว่า หุยอยู่ติดกัน สวยแล้วเป็นไหนดี อันนี้ อันนี้ ได้แล้ว นี่เหมือนกันอะ เอาอันนี้ โอเค สวยเรียบร้อยแล้วค่ะ ไอศกรีมคุกกี้ของจาดีค่ะ แล้วก็ สำหรับอัตราส่วนนะคะ เข้าไปติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะ FoodTravel.tv ค่ะ สำหรับวันนี้คงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ FoodTravel.tv สวัสดีค่ะ กลับไปลองทำดูนะคะ เด็กๆต้องชอบมากแน่เลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ